ว้าวมากเลยค่ะแบบคนไทยเก่งมากๆเลย สามารถทำแบบนั้นได้เนาะ
เพราะแบบนี้แหละ คนที่ไปเที่ยวกรุงเทพหรือว่าคนที่ไปเที่ยวเมืองไทยไม่อยากกลับบ้านของตัวเองก็เป็นเพราะแบบนี้แหละ เพราะคนไทยนะคะ เอาใจนักท่องเที่ยวเก่งสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ซุงค่ะ
ไม่สงค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะน้องหอมมาแบบเสียงแหบๆนิดนึงนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ อากาศมันแปลกอ่ามันเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เริ่มจะเป็นหวัดเป็นไอกันนิดนึงแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ และในวันนี้นะคะก็พาน้องคำพองนะคะมาออกกล้องด้วยกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะก็คือก่อนอื่นนะคะ น้องหอมจะขอพูดก่อนเลยว่า ในช่วงนี้นะคะ น้องหอมเองแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะทุกคนเนาะก็อยู่แต่บ้านเลี้ยงไก่นะคะ ก็แทบไม่ได้ไปถ่ายเอ่อคอนเทนต์ต่างๆนานาที่อื่นเลยนะคะ เพราะว่า จะอยู่แต่บ้านแล้วก็เลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้แหละนะคะ ก็เลยอาจจะช่วงนี้นะคะจะทำคลิปนะคะคอนเทนต์ในการ reaction ไปก่อนนะคะ ก็ทำให้ได้เห็นมุมมองหลากหลายที่ที่บ้านของเราไม่มีด้วย เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ อ่าชอบดูข่าวอะไรต่างๆนานาที่ในบ้านในเมืองของเราไม่มีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันดูแล้วก็มันรู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเอ่อเราเกิดมาเองเราไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่ที่บ้านของเราแน่นอนว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เวลาอยู่บ้านว่างๆนะคะ ก็ได้ศึกษาได้ดูข่าวต่างๆ นานาไปนั่นเองนะคะ และในช่วงนี้ก็คือทำคลิปแนว reaction ไปก่อนนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องหอมด้วยนะคะ และในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเองก็จะมาพาพี่ๆ เอฟ ซี ของน้องหอมทุกคนนะคะ รวมถึงน้องคำพองด้วยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูการยิงโดรนนะคะ การบินโดรนของพี่น้องชาวไทยอีกแล้วนะคะ น้องคำพองเข้าใจคำว่าโดรนไหม
ไม่เข้าใจค่ะ
บินโดรนอ่ะเข้าใจไหม
บินลง
<coughs> ใช่
ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจเหรอ การบินโดรนก็คือมันคล้ายๆเหมือนเป็นเครื่องบินเล็กๆ ที่เขาใช้รีโมทในการบังคับ แล้วก็บินขึ้นไปข้างบนแล้วก็สำรวจบ้านเมืองหรือสำรวจเอ่ออะไรต่างๆ
อ๋อ
นานา อ่า มันเป็นแบบนั้น แต่ในวันนี้พี่จะพาน้องคำพองไปดูการบินโดรนที่มันเป็นแสงไฟที่คนไทยเขายิงเอ่อบินโดรนขึ้นไปด้วยให้มันเป็นเอ่อรูปต่างๆ นานา คือไม่ใช่ว่ามีเอ่อโดรนแค่ตัวเดียว มันเป็นหลักร้อยตัวหลักพันตัว แล้วก็มีคนควบคุม คนควบคุม คนควบคุมนะคะ เป็นร้อยร้อยคนนะคะ แล้วก็อ่าเห็นเขาบอกกันว่าคนที่ควบคุมโดรนก็คือเป็นเด็กนักศึกษาหรือเด็กในเอ่อเด็กนักเรียนในกรุงเทพเองนะคะ ในในไทยเองที่ควบคุมบินโดรนไปโดยที่พร้อมๆกัน แล้วก็ทำให้ออกมารูปร่างต่างๆ นานา มีทั้งอักขระนะคะ หรือว่ารูปร่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกเลยว่า เด็กไทยนั้นเก่งจริง ๆนะคะ บอกเลยขนาดทุกวันนี้น้องหอมไม่เข้าใจการบินโดรนแม้แต่ตัวเดียว แต่เด็กไทยนี่คือสามารถบินพร้อมๆกันได้เป็นหลายๆร้อยตัว แล้วก็บินออกมาให้สร้างเป็น สีสันแล้วก็รูปร่างต่างๆนานาให้นักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ดีสำหรับประเทศไทยเพราะว่าเหมือนเป็น งานอะไรต่างๆนานาที่เหมือนดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดีนะคะบอกเลยว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะคะก็ที่กรุงเทพมหานครนะคะตรงวัดพระแก้วอีกแล้วนะคะก็มีการบินบินโดรนกันอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าเห็นแล้วก็แต่ละรูปนี่คือสวยงามมากและนักท่องเที่ยวก็เต็มนะคะเป็นเทศกาลงานวันลอยกระทงที่ผ่านมานั่นเองนะคะมีการบินโดรนกันที่วัดพระแก้วนะคะและในวันนี้ก็จะพาน้องคำพองของเราไปชมโดยที่น้องไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้จักมาด้วยเช่นกันนะคะอย่างแรกนะคะก็จะต้องขออนุญาตนะคะจากเจ้าของช่องนะคะโป๊ะโซล่านั่นเองนะคะซึ่งเป็นหนุ่มลาวนั่นเองนะคะบอกเลยว่าหนุ่มหนุ่มลาวนะคะหลายๆคนมากที่ทำคอนเทนต์อยู่ในกรุงเทพและได้เห็นสถานการณ์หรือว่าได้เห็นเอ่อเขาเรียกไงอ่ะเอ่อเทศกาลต่างๆนานาในไทยในกรุงเทพที่เขาจัดขึ้นนะคะแอบอิจฉาเขาเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะอ่ะได้เรื่องราวนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปชมพร้อมๆกันนะคะรวมถึงน้องคำพองด้วยเพราะยังไม่รู้จักการบินโดรนว่ามันเป็นยังไงบอกเลยว่าถ้าน้องเห็นแล้วต้องอึ้งแน่นอนนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะมาแล้วนะคะ
วินาทีแห่งความตื่นเต้นนะครับ
นี่ไงโดม
อันนั้นนะ
ด้านซ้ายมือของบ่าวบูนะครับ
ใช่
อ๋อ
คล้ายๆเหมือนเป็นหิ่งห้อยเล็กๆ
จะมองเห็น
อันนี้คือวัดพระแก้วที่มันอยู่ในเงินเหรียญห้าเหรียญสิบของเราอ่ะ อยู่ในกรุงเทพนะเนี่ย
อ๋อ
สวยไหม
สวยค่ะยังไม่เคยเห็น
<coughs> มีไฟ มีไฟส่องขึ้นบนท้องฟ้าสวยงามมาก
อืม
และที่เป็นจุดสีเล็กๆนี่คือเป็นโดรนที่คนเขามีคนบังคับ หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งคนนะที่มีคนบังคับอ่ะเห็นไหม
สวยงามครับพี่น้องสวยงาม โอ้โห
ดูมีสีขึ้นมาหลายสีมาก ดูสิคิดว่าหลายดวงคิดว่าหลายหลายอันเนี่ยเยอะมากเลย
โอ้เป็นร้อยกว่าอันอยู่นะคะ
น่าจะหลายหลายร้อยเลยแหละมั้งไม่รู้อะ <laughs> สวยนะคะ รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่า เอ่อปล่อยโดมขึ้นไปนะคะจะเป็นรูปร่างอะไรบ้าง ก่อนหน้านั้นนะคะที่น้องหอมเคยดูก็คือโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะการบินโดรนออกมาแต่ละรูปร่างแต่ละรูปแบบออกมาสวยงามมาก แต่วันนี้จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยน้องคำพองเห็นพระธาตุอันนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้า
ก็
ถ้าไปเห็นอันจริงสวยมากเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าไปเห็นอันจริงน่าจะแบบ สวยมาก
มันอยู่ตรงที่เหรียญห้าเหรียญสิบเงินที่เราใช้จ่ายทุกวันน่ะ
หายกันจะหมด
อืม ปิดไฟไง เขาปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะออกมารูปอะไรรอด่วน โอ
โอ้
้ รูปอะไรดอกไม้เหรอ เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ต่อหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งคันนะ แล้วก็คนมีคนบังคับด้วยกัน แล้วก็รวมกันยิงมาออกมาเป็นแบบนี้ โอ้
สวยมากเลยอ่ะ
ดูนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะคะ แถมยังการบินโดรมนะคะ มาจัดขึ้นบนพระธาตุ เอ่อ ไม่ใช่พระธาตุเลย เอ่อ วัดพระแก้วด้วยนะคะ บอกเลยสวยงามมากนะคะ นี่เห็นไหมเนาะสวยมากเลย
เห็นค่ะ สวย
วิวที่เราเห็นน่ะ พร้อมกับเสียงที่ในงานเขาเปิดนะเสียง
โอ
โอ้้ โอ้โห
เขาขยับที่ได้ไง
เออ เห็นไหม สวยงามมาก อันนี้เขาตั้งใจโชว์บน อ่า บนวัดพระแก้วเลยนะคะ บนเจดีย์สูงๆนะคะ โอ้โห สวยไหม
สวย สวยเวลาเขาขยับกันแล้วเขาปิดไฟแล้วมันตำกันนะ
เดี๋ยว ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะ จะออกมาเป็นอะไรอีก รูปอะไร ว้าว
ว้า ว
อันนี้เป็น
ขยับ
เออเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ขุดเหรอ
เป็นยักษ์ที่อยู่ในหน้าวัด ประตู วัดโพนะคะ เออ ใช่ อันนี้น้องหอมไปเจอมาแล้วนะคะ เป็นยักษ์สองตนที่หน้าเฝ้าอยู่หน้าประตูวัดโพนะคะ สวยงามมาก จะออกมาอะไรอีก ว้าว โอ้โห ดูดิสีจากสีม่วงขยับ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 ออกไปเห็นไหม
สีมันเปลี่ยนด้วย ฮะ
บอกดูสิ คนไทยเก่งขนาดไหน อันนี้คือเป็นเด็กเองนะ เด็กนักเรียนเองนะที่เป็นคนบินโดรนอ่ะ
อ้าว มีแสงไฟมา
เห็นไหม ขยับไปก็ไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ โอ้โห ตรงวัดพระแก้วก็สวย สีสันเปลี่ยนตลอดเลยนะคะ จะเป็นอะไรอีก
เป็นรูปอะไร
โอ้ อันนี้เป็น รูปเหมือนที่เราเห็นในเหรียญใช่ไหม
เนี่ย
มีไหมตรงเหรียญที่ที่ในเหรียญอะไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ หรือว่าในแบงค์ เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักที่นึงอะ
มันคุ้นๆตาเนาะ
คุ้นๆตาเหมือนกัน น่าจะอยู่
แบงก์อะ
ไม่แบงก์ก็เหรียญนี่แหละนะคะ สวย ดูสิ เป็นรูปคนเป๊ะเลยมองเห็นไหม
ใช่
ที่เป็นจุดๆนี่คือโดมหนึ่งอันสองอันโอ้โหดูเป็นหลายหลายร้อยตัวมากเลยอ่ะ
มีผมมีชนกันด้วยเนาะ
เออ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ฝีมือคนไทย
เป็นรูปอะไรอีกนะ
พญานาค นี่หัวมาแล้วโอ้
อ๋ อ
สวยงามมาก พญานาค พญานาค เป็นไงครับพ้อง
สวยมากเลย
ว้าวเลยใช่ไหม <laughs> โอ้โห
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงตาก็เป็นสีแดงๆ
มีเขี้ยวมีอะไรด้วยนะ
ตรงเขี้ยวสีขาวๆ ข้างหน้ามีหยกสี สีอะไรเขาเรียกสีฟ้าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เออโอ้โห ถ้าไปอยู่ในงานจะขนาดไหนไม่รู้นะคะ
อึ้งเลยกันนะอ๋
โอ้
อ
อันนี้จะเป็นเรือ เรือของพระเจ้าอยู่หัวที่เขานั่งกันนะคะ อันนี้ตรงเงินที่เราใช้จ่ายทุกวันก็มีนะคะ
มีบันเดียนอะเดียนหะ
มีมี ใช่ใช่ ว้าว สวยงามมาก เนี่ยเรือที่เขาล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมเรือใหญ่มาก
อ๋อ
กำลังผ่านหน้าวัดพระแก้วอยู่
อ๋ออันนี้คือกลางเป็นหน้ามันเนาะ
ใช่ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
คนเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ถ่ายไป ตรงนี้เสียงหายนะคะ น่าจะอยู่ที่รายการของคนโป๊ะโซล่านะคะ เป็นคนถ่ายเสียงเงียบไปนะคะ รอลุ้นกันว่าจะออกมารูปอะไรอีกนะคะคืออะไร
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหรอ
คืออะไร คืออะไร เสียงเพลงหายนะคะ หรือว่าในงานเขาปิดเสียงนะคะ <laughs> ดาวเหรอ หายหมดแล้ว อันนี้ดูไม่ออกว่าคืออะไรนะคะ
หายไป
จะมารูปแบบไหนอีกนะคะ ดูดิ สีเหลือง สีเขียว
อืม
สีน้ำเงิน สีม่วง สุดยอดเลยจริงๆนะคะ
ดูพงให้กันเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดู ต้องดู
อืม
อ๋อ หาย อ๋อ แสดงว่างานเสร็จแล้วหรือเปล่า <coughs> เขาบินนะ เขาบินลงแล้วไงเมื่อกี้ อ๋อ ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
คืออะไร
สะพานหรือเปล่า
สะพานเหรอ อ่านว่าอะไรครับพ้อง
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ มีสองวันเสาร์สี่จัง
อันนี้ไง รู้แค่ว่าไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่ น่าจะเป็นสะพานหรือเปล่าเนาะ
อืมเหมือนสะพานเลยเนาะ
สะพานเออ คล้ายๆสะพาน สะพานแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งของเหรียญ <coughs> อีกเหรียญอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเหรียญสิบอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ข้างหลังเหรียญ
จะจะอันออกมาใหม่ๆ
อืม สวยงามมาก บอกเลยว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่าคนเราเองจะสร้างหรือว่าทำได้ขนาดนี้นะคะ โอ้โห ดูตรงวัดพระแก้วตอนนี้สวยมากวิวสวยมากเลย
สวยมากเลยเนาะเป็นสีทอง
สีทองเหลืองเลย ไฟข้างหลังก็สวย อันนี้เขาน่าจะจัดขึ้นมาสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะ หรือว่าเสร็จแล้ว <coughs> ตอนนี้นะคะเราก็ดูเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รายการจากช่องโป๊ะโซล่านั่นเองนะคะ เป็นหนุ่มลาวที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอ่าเข้าไปทำคอนเทนต์ไม่แน่ใจนะคะ บอกเลยว่าการถ่ายทำออกมาได้สวยดีมากๆเลยนะคะอ่าน้องพองพองเห็นเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงบ้างที่เห็นครั้งแรกแล้วก็แบบมัน การบินโดรนของคนไทยที่บินออกมาได้รูปร่างต่างๆนานา แล้วก็น้องพองพองเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงอ่าดูครั้งแรก
รู้สึกว้าวมากเลยค่ะแบบคนไทยเก่งมากๆเลยสามารถทำแบบนั้นได้เนาะ
และคนที่บินโดรนนะคือถ้าก่อนหน้านั้นที่เคยดูคลิปมาเขาบอกว่าเป็นคนเป็นนักเรียนเองนะเป็นวัยรุ่นนักเรียนที่เรียนอยู่หนังสือหรือไม่ก็อาจจะเป็นนักศึกษาเพราะว่าเป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นรุ่นน้องคำพองก็ได้นะคะที่ไปไปบินโดรนกัน เป็นยังไงบ้างถ้า ถ้ายังไงอะเก่งมากๆเลยเนาะเพราะว่าที่บ้านน้องหอมเองอะเราไม่มีการเรียนการสอนไม่มีอะไรแบบนี้คือเรียนหนังสือก็คือเรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะไม่มีการมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเพราะว่าที่ไทยนี่คือเวลาเรียนหนังสือจะมีกิจกรรมต่างๆนานาให้เอ่อเด็กนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็แล้วก็ถามเด็กๆว่าชอบในแนวแบบไหนฝันอยากเป็นอะไรนะคะโรงเรียนมีให้หมดเลยแต่ที่บ้านของเรานี่คือเรียนก็คือเรียนอย่างเดียวเรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะไม่มีอะไรนอกจากการเรียนนะคะบอกเลยว่า
เก่งมากๆเลยอะ ใช่ค่ะ ไม่มี
เออเห็นแล้วอยากไปไหม
อยากไปค่ะอยากไปสักครั้ง
<laughs> อยากไปนะคะน้องหอมตอนที่น้องหอมไปกรุงเทพทำไมไม่เจอแบบเทศกาลงานแบบนี้บ้างนะคะก็อยากจะไปเห็นและอยากจะเป็น อยากจะมีโอกาสนะคะอยากเป็นคนที่แบบ ได้ไปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนานาแบบคนลาวเขามากเลยนะคะเพราะว่ามีหลายคนมากที่คนลาวนะคะบ่าวลาวในบ่าวลาวนะคะที่ไปทำคอนเทนต์ในไทยเขาถ่ายได้ทุกเอ่อทุกอะไรสถานการณ์ทุกเอ่อเทศกาลงานต่างๆนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆแล้วก็ งานแบบนี้ที่ประเทศไทยสร้างขึ้นมาก็จัดมาเพื่อนักท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีนะคะเพราะแบบนี้แหละคนที่ไปเที่ยวกรุงเทพหรือว่าคนที่ไปเที่ยวเมืองไทยไม่อยากกลับบ้านของตัวเองก็เป็นเพราะแบบนี้แหละเพราะคนไทยนะคะเอาใจนักท่องเที่ยวเก่งนะคะทำให้คนที่มาเที่ยวติดใจกันทุกคนนั่นเองนะคะอ่าในวันนี้นะคะบอกเลยว่าเห็นอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาดีนะคะแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นเองนะคะเห็นเราก็ต้องว้าวอยู่แล้วแน่นอนนะคะถ้าไปเห็นสถานการณ์จริงจะว้าวขนาดไหนนะคะและในคลิปนี้นะคะเราสองคนก็จะขอฝากพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย